สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คืนนี้เราจะพักที่นี่ค่ะ ไหอันริเวอร์ฟรอนต์โฮเทล โรงแรมนี้อยู่ใกล้สะพานมังกรค่ะ อยู่ฝั่งหางมังกร เรากำลังเดินไปร้านอาหารค่ะ ก็ใช้ Google Maps ในการนำทางค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านบันแซว ไป ไปกินกัน เมนูค่ะ อาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ บั่นแซว ก็นี้สิบไม้ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้ทีหลังนะคะ จำไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ โกค่ะ เดี๋ยวมาซื้อของที่นี่นะคะ ตรงข้ามกับโกนะ จะเป็นตลาด คอนนะ นี่ นะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ก็จะมีของให้เลือกซื้อเนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อนๆก็มาหาซื้อของ ได้ โอเค เราขอตัวไปซื้อของก่อนนะ ตอนนี้เราพักกินกาแฟกินชาค่ะ ที่ร้านนี้ บรรยากาศในร้านค่ะ กาแฟเกลือค่ะ พีชทีค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ห้องนอนของเรานะคะ ห้องน้ำ อ่ะโอเค นิดๆหน่อยๆเนาะรี อ่ารีวิวนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเค สะพานมังกรยามเย็นค่ะ กับแม่น้ำฮานนะคะ
ทางฝั่งหัวมังกรก็จะมีตลาดไนท์มาร์เก็ต อนุสาวรีย์คราฟดราก้อน และสะพานแห่งความรักค่ะ
นี่เป็นมุมจากหน้าโรงแรมค่ะ โบสถ์สีชมพูค่ะ วันนี้เราจะกินที่นี่ค่ะ ยากินิคุ เราสั่งนี้ นี้ นี้ อ่า นี้ อ่า ที่นี่เขามี Family Set ด้วยนะคะ อ่า นี้ นี้ นี้ค่ะ ช่วงนี้ก็รออาหารก่อน มาแล้วค่ะ โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอย่ามัวคุยกันเพลินนะคะ เนื้อจะไหม้ค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาซื้อช็อกโกแลตค่ะ มีช็อกโกแลตหลากหลาย ให้เลือกซื้อนะคะ นี่ เมื่อกี้เราซื้ออันนี้ไป นี่นะคะ แบบเล็กๆ หนึ่งแสนดอง จะได้ช็อกโกแลต สิบชิ้นนะคะ แล้วเราก็นี่ เราชอบรสไหน เราก็เลือกมาได้นะคะ ตอนนี้เรามาที่สกายเลาส์ค่ะ มาดูวิวด้วย ดื่มอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่า ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเนาะ สะพานมังกรในมุมสูงค่ะ ชนขวดค่ะ เฟรนช์ฟรายกะไก่ทอดค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ฝนตกนิดหน่อยค่ะ นี่ข้างในตลาดฮานนะคะ ก็ ซื้อของฝากได้ข้างในนะคะ ตลาดฮานนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะ แลกเงินนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะได้นะคะ มีร้านทองที่เขา รับแลกเงินนะ ร้านนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Danang มิกาซุกิ Japanese Resort and Spa ค่ะ เราจะพักที่นี่สองคืนค่ะ เราไปดูข้างในค่ะ โอ้ สวยอ่ะ นี่ โอ้ เปียโนใหญ่ๆ ให้ดูโดยภาพรวมนะ เช็คอินอยู่ที่นั่นนะคะ นิโกโทโชกุค่ะ กิโมโนค่ะ ทาคาโนะฮานะค่ะ ภูเขาฟูจิค่ะ ข้างหน้าเป็นทะเลนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกไงก็ มันก็จะแบบมองไม่เห็น เดี๋ยวเรามาทานอาหารเที่ยงกันก่อนค่ะ โอ้ ใหญ่มาก บรรยากาศร้านอาหารค่ะ เราสั่งอาหารแล้วค่ะ เราสั่ง เฝอเนื้อนะคะ เฝอเนื้อ ผัดไทย ก็ Danang บั่นหมี่ค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารค่ะ สวนน้ำ
อาหารมาแล้วค่ะ ผัดไทยกุ้งค่ะ บั่นหมี่ Danang ค่ะ เฝอเนื้อค่ะ เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ชั้นยี่สิบสองค่ะ ว้าว ที่นี่เป็น water park ค่ะ อ่า ก็มาเล่นน้ำที่นี่ได้ เป็นเหมือนเหมือนโรงเนาะ โรงแบบว่ายน้ำ <laughs> สวนน้ำใหญ่ๆ ที่นี่ โอ้ เห็นแล้วน่าเล่นมากเลยค่ะ มีมินิมาร์ทเล็กๆด้วยค่ะ คาเฟ่ โรงแรมในภาพรวมค่ะ ว้าว ใหญ่มาก แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง สวยค่ะ อันนี้จะเป็นสวนน้ำด้านนอก ที่เราถ่ายให้ดูข้างบนนะคะ สวนน้ำและโรงแรมค่ะ ฟูจิซังค่ะ ฟูจิซังใกล้ๆค่ะ เขาเขียนว่าเป็น ฟูจิพูเนาะ คิดว่าเป็นสระว่ายน้ำ อืม เข้ามาในห้องแล้วค่ะ เราจองมาเป็นห้อง Family นะคะ อ่า นี่เป็น ห้องเสื้อผ้านะคะ แบบเออตู้เสื้อผ้าเนาะ ห้องน้ำ นี่ วิวข้างนอกค่ะ มินิบาร์ค่ะ เรามากิน afternoon tea ค่ะ ตรงนี้จะเป็น Japanese Garden ค่ะ Afternoon Tea Set ค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เรามานวดเท้าที่สปาค่ะ
นวดเท้าเสร็จแล้วค่ะ เขาให้น้ำชาแล้วก็อันนี้มาได้กินแล้วก็เป็นขิงค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลเคลือบนะคะ อืม อร่อยดีค่ะ มันก็จะร้อนๆก็ขิงอะเนาะ อืม ยามค่ำคืนค่ะ โอ้ เวลาเปิดไฟมันก็สวยเนาะ ออนเซ็นจะอยู่ข้างบนค่ะ เรามากินอาหารเย็นค่ะ มื้อนี้เป็นพิซซ่านะคะ เราสั่ง มาการิต้าพิซซ่านะคะ โบโลเนสค่ะ เดี๋ยวรออาหารค่ะ สปาเกตตี้โบโลเนสค่ะ พิซซ่ามาการิต้าค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ยามค่ำคืนจาก บนห้องค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นวิวจากระเบียงค่ะ ในวันที่ ฝนไม่ตก อากาศดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานลอยไปที่ทะเลค่ะ เดินขึ้นสะพาน ก็ดูวิว ลงสะพานลอยมาก็จะมี ร้านอาหารนะคะ Japanese เวียดนาม Korea Chinese นะคะ กินข้าวแล้วก็ชมวิว ถึงชายหาดแล้วค่ะ ว้าว ให้ดูช้าๆ
มองไม่เห็นเลย
ตรงนี้จะเป็นวิลล่าค่ะ ที่แบบเป็นบ้านแล้วก็สามารถเข้าพักได้แบบหลายคน นี่ตรงนี้ ถ้าเรามีกรุ๊ปใหญ่ๆก็ สามารถจองแบบนี้ได้นะคะ ซื้อ ticket สวนน้ำแล้วก็ออนเซ็นค่ะ นี่เราก็เข้าไป เล่นน้ำที่สวนน้ำเสร็จ ก็มาหาอะไรกินค่ะ มีร้านอาหาร มีอาหารหลายอย่างนะคะ ทางนั้นก็มี อาหารมาแล้วค่ะ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ เรามากินซีฟู้ดที่ร้านนี้ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ นี่อะไร อืม เหมือนพริกเกลือที่จิ้มผลไม้เลยอ่ะ อืม คล้ายๆกัน แต่มันจะแบบ มีความเปรี้ยวเค็ม อืม อันนี้รู้สึก ซีซีฟู้ดแหละ แต่ว่าเหมือนมันมันมีผัก อะไรสักอย่าง อืม ผัดผักบุ้งค่ะ กุ้งย่างครึ่งกิโลค่ะ ข้าวผัดไข่ค่ะ ปลาหมึกย่างค่ะ อาหารมาครบแล้ว เราขอไปกินก่อนนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เติมพลังก่อนไปสนามบิน อาหารมีหลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะ อืม ไส้กรอก บันหมี่ โซนอาหารญี่ปุ่นค่ะ ก็มีซูชินะ แต่มีอย่างอื่นด้วยนะ เราไม่ได้ถ่ายมา เป็นหมี่พวงค่ะ ตอนนี้เช็คเอาท์เสร็จแล้วค่ะ เรากำลังจะไปสนามบินค่ะ ในระหว่างที่นั่งรอก็เห็นสิ่งนี้ค่ะ อืม น่าสนใจค่ะ เขาขายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ
ตอนนี้เรารอเช็คอินค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟ Highland Coffee
ช่วงรอขึ้นเครื่องบิน เราก็มาหาอะไรกินนิดหน่อยค่ะ เราใช้เงินดองจ่าย แต่เงินไม่พอ ทางร้านก็ได้ให้เราใช้บัตรยูทริปจ่ายเป็นค่าส่วนต่างได้ค่ะ เบียร์ลาลูสี่ดอลลาร์ ไทเกอร์เบียร์ สี่จุดห้า ดอลลาร์ สไปรท์ สามจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ อืม เป็นทริป Danang ครั้งที่สองของเรา สนุกและมีความสุขค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ